ปริหานิกถา ว่าด้วยความเสื่อม 191 สกาวาทีถามว่า พระอรหันต์เสื่อมจากอรหัตผลได้หรือ ปรวาทีตอบว่าถูกแล้ว สกาวาทีถามว่า พระอรหันต์เสื่อมจากอรหัตผลได้ในภพทั้งปวงหรือ ปรวาทีตอบว่าไม่พึงกล่าวอย่างนั้น ละถึง สกาวาทีถามว่า พระอรหันต์เสื่อมจากอรหัตผลได้ในภพทั้งปวงหรือ ปรวาทีตอบว่าถูกแล้ว สกาวาทีถามว่า เหตุเสื่อมของพระอรหันต์มีได้ในภพทั้งปวงหรือ ปรวาทีตอบว่าไม่พึงกล่าวอย่างนั้น ละถึง สกาวาทีถามว่า พระอรหันต์เสื่อมจากอรหัตผลได้หรือ ปรวาทีตอบว่าถูกแล้ว สกาวาทีถามว่า พระอรหันต์เสื่อมจากอรหัตผลได้ในกาลทั้งปวงหรือ ปรวาทีตอบว่าไม่พึงกล่าวอย่างนั้น ละถึง สกาวาทีถามว่า พระอรหันต์เสื่อมจากอรหัตผลได้ในกาลทั้งปวงหรือ ปรวาทีตอบว่าถูกแล้ว สกาวาทีถามว่า เหตุเสื่อมของพระอรหันต์มีได้ในกาลทั้งปวงหรือ ปรวาทีตอบว่าไม่พึงกล่าวอย่างนั้น ละถึง สกาวาทีถามว่า พระอรหันต์เสื่อมจากอรหัตผลได้หรือ ปรวาทีตอบว่าถูกแล้ว สกาวาทีถามว่า พระอรหันต์ทุกองค์เทียวเสื่อมจากอรหัตผลได้หรือ ปรวาทีตอบว่า ไม่พึงกล่าวอย่างนั้น ละถึง สกาวาทีถามว่า พระอรหันต์ทุกองค์เทียวเสื่อมจากอรหัตผลได้หรือ ปรวาทีตอบว่า ถูกแล้ว สกาวาทีถามว่า เหตุเสื่อมของพระอรหันต์มีได้ทุกองค์เทียวหรือ ปรวาทีตอบว่า ไม่พึงกล่าวอย่างนั้น ละถึง 192 สกาวาทีถามว่า พระอรหันต์เสื่อมจากอรหัตผลได้หรือ ปรวาทีตอบว่าถูกแล้ว สกาวาทีถามว่า พระอรหันต์เมื่อเสื่อมจากอรหัตผล ย่อมเสื่อมจากผลทั้งสี่หรือ ปรวาทีตอบว่าไม่พึงกล่าวอย่างนั้น ละถึง ปรวาทีถามว่า เศรษฐีดำรงตำแหน่งเศรษฐีอยู่ด้วยทรัพย์400,000 เมื่อทรัพย์100,000สิ้นไป ย่อมเสื่อมจากตำแหน่งเศรษฐีหรือ สกวาทีตอบว่าถูกแล้ว ปรวาทีถามว่า ย่อมเสื่อมจากสมบัติทั้งปวงหรือ สกวาทีตอบว่าไม่พึงกล่าวอย่างนั้น สกวาทีถามว่า เศรษฐีดำรงตำแหน่งเศรษฐีอยู่ด้วยทรัพย์400,000 เมื่อทรัพย์100,000สิ้นไป เป็นผู้ควรจะเสื่อมจากสมบัติทั้งปวงหรือ ปรวาทีตอบว่า ถูกแล้ว สกวาทีถามว่า พระอรหันต์เมื่อเสื่อมจากอรหัตผล เป็นผู้ควรจะเสื่อมจากผลทั้งสี่หรือ ปรวาทีกล่าวว่า ไม่พึงกล่าวอย่างนั้น